ก็วันนี้สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาพาทุกท่านนะครับ แก้ไข หรือซ่อมเครื่อง ตัวนี้นะครับหม้อทอดไร้น้ำมันตัวนี้นะครับ อาการของตัวนี้นะครับผมไม่ทราบว่าตัวนี้มัน ยี่ห้ออะไรนะครับ จะเป็นยี่ห้อจีนนะครับ ตัวนี้นะครับ สำหรับของเพื่อนๆที่หม้อทอดไร้น้ำมัน ที่เป็นลักษณะตัวนี้นะครับ จะเป็นหน้าจอแบบนี้ดิจิตอลตรงนี้ บางเครื่องก็จะเขียนว่า Panasonic นะครับ ตรงนี้ อาการเสียของตัวนี้ก็คือ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ เปิดสวิตช์ เครื่อง หน้าจอทำงานปกตินะครับทำความร้อนได้ นี่นะครับ ความร้อนปกติ นี่ครับร้อนปกติขดลวดทำงานปกติทุกอย่างแต่ ที่ไม่ปกติก็คือพัดลมครับพัดลมข้างบนตรงนี้ครับ มันไม่ทำงานแล้วก็ไฟก็ไม่ติดนะครับเดี๋ยววันนี้จะพา แกะนะครับ สำหรับวิธีการแกะนะครับแล้วก็ มันจะ เปิดจากข้างบนนะครับตรงนี้ พอดีผมถ่ายมือเดียวนะครับ แกะก็คือเปิดตรงนี้ขึ้นมา เราเปิดฝาข้างบนออกเรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูข้างในครับตัวนี้ผมแกะ cable tie รัดสายออกแล้ว รุ่นนี้ มอเตอร์พัดลมนะครับจะไม่เหมือนกับ รุ่นอื่นนะครับรุ่นนี้จะไม่มีฟิวส์ หรือรุ่นอื่นนะครับมันจะมีเป็น3ขาตรงนี้ครับตัวนี้จะไม่มีฟิวส์นะครับตัวนี้จะ ใช้ นี่ครับจะเป็นบอร์ด เดี๋ยวเราจะมาแก้ไขข้างในกันนะครับ สำหรับวิธีการแกะบอร์ดตรงนี้นะครับให้เรา เนี่ยครับมันจะมีน็อตอยู่3ตัวตรงนี้นะครับ แล้วก็ไขออกนะครับ3ตัวนี้ เพื่อจะดึง แผงวงจรข้างหน้าออกสำหรับวิธีการแกะนะครับผมก็จะใช้ตัวนี้นะครับ ไขควงแบน งัดขึ้นมา นี่ครับงัด พอดีผมใช้มือเดียวนะครับอาจจะไม่ถนัดเท่าไหร่ งัดนะครับออกเรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็ดึงขึ้นมาครับ ดึง ตรงนี้นะครับ ไขน็อตออกครับ4จุด ไขน็อตออกแล้วนะครับ มี4ตัวตรงนี้ ถอด เซ็นเซอร์ออกก่อนนะครับ เราจะเอาบอร์ดนี้ไปซ่อมกันนะครับ ตอนนี้ สำหรับรุ่นนี้นะครับที่เจอบ่อยนะครับที่ซ่อมมา ก็จะเป็นตัวนี้ครับที่เสียบ่อยเลยเดี๋ยวผมซูมให้ดูครับตัวนี้ ตัวนี้สกรีนไว้471ตัวนี้นะครับตำแหน่ง R3 นะครับ ที่ชอบเสียบ่อยนะครับตัวนี้ นี่ครับ สกรีนไว้ว่าแฟน แล้วก็สายไฟตัวนี้นะครับมันก็จะเชื่อมกับ หลอดไฟ ตำแหน่งหลอดไฟด้วยนะครับตรงนี้ ทำให้ มันไม่สามารถใช้งานได้นะครับทั้งพัดลมแล้วก็หลอดไฟครับเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนกันเลยครับ สำหรับท่านไหนที่ ถ้าเครื่องไม่ทำงานนะครับขดลวดไม่ทำงาน ให้เราเช็คที่ตรงนี้ก่อนนะครับเทอร์โมฟิวส์ตรงนี้นะครับ ให้วัดค่านะครับ ว่ามันขาดหรือไม่ขาดนะครับ ก่อนที่จะมาซ่อมแผงนะครับตัวนี้ผมแกะออกมาเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้เราก็ถอดแผงวงจรออกมาแล้วครับเราจะมาทำการซ่อมกันนะครับ ตำแหน่งนี้ก็จะเป็นสายลาย นิวตันนะครับแล้วก็ไปขดลวดแล้วก็จะไป พัดลมและหลอดไฟอยู่ตำแหน่งนี้นะครับขานี้ เดี๋ยวเราพลิกมาดูนะครับ มันน่าจะเกิดปัญหาที่ตรงนี้ครับ คือรุ่นนี้นะครับ หลักๆเลยมันจะเสียที่ตำแหน่งนี้นะครับตำแหน่ง เดี๋ยวผมซูมให้ดูครับ ตำแหน่ง R3 ครับตรงนี้ ตัวต้านทานแบบ SMD นะครับตัวนี้ 471 ก็คือ 470 โอห์มนะครับตัวนี้ อยู่ใกล้ๆกับไตแอกนะครับตรงนี้ เดี๋ยวเรามาลองวัดกันดูนะครับว่า มันขาดหรือว่ามัน ค่ามันยืดมัน ยังไงนะครับเดี๋ยว ลองวัดกันดูนะครับ ตั้งมิเตอร์ไปที่ตรงนี้นะครับวัดโอห์มนะครับ แล้วก็วัด จะเห็นว่า ตัวต้านทานตัวนี้นะครับจาก 470 โอห์มนะครับ ตอนนี้ไป 160 กิโลโอห์มนะครับ ซึ่งค่ามันไม่ตรงนะครับ นี่ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนกันนะครับ ซึ่งตัวต้านทาน ที่ผมมีนะครับ จะเป็นตัวต้านทานแบบ นี้นะครับ ไม่ใช่เป็น SMD นะครับ เดี๋ยวไปลองเปลี่ยนกันเลยครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการนะครับ ใส่ ตัวต้านทานตัวใหม่เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ อาจจะดูไม่สวยเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ ใช้งานได้นะครับ ตัวนี้ เป็นค่าเท่ากันนะครับ แต่ ตัวต้านทานจะเป็นคนละประเภท แต่ว่า ค่าจะอยู่ที่ 470 โอห์มเท่ากันนะครับ เดี๋ยวไปลอง ต่อใช้งานกันดูนะครับ ว่าจะใช้ได้ ปกติไหม ตอนนี้ แก้ไขเรียบร้อยแล้วครับ โดยวิธีการเปลี่ยน R ตำแหน่งนี้นะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวเราจะมาประกอบกลับนะครับ สายสีแดงนะครับ จะเป็นสายลายนะครับ แล้วก็สายที่เป็น 2 เส้นตรงนี้นะครับ จะเป็นสาย N แล้วก็เหลืออีก2สายนะครับ จะเป็น สายที่ไปขดลวดนะครับ
เดือนไหนเดือนที่แล้วหรือเดือนนี้
เส้นหนึ่ง แล้วก็จะเป็นสาย ไปพัดลมตัวนี้นะครับ ถ้าประกอบไม่ถูกก็ลองไล่สายดูครับว่า ตัวนี้ไปขดลวดทำความร้อน แล้วก็ สายแฟนนี้ก็จะไป หลอดไฟนะครับ ไปหลอดไฟ ตำแหน่งนี้แล้วก็ เข้าที่พัดลมนะครับ ลองทดสอบดูนะครับ เสียบปลั๊กนะครับ ตอนนี้เครื่อง มีไฟเข้าแล้วนะครับ ลองเปิดดูนะครับ เลือกเมนูได้ ตอนนี้ไฟติดแล้วนะครับ พัดลมก็ทำงานปกติ สวิตช์ข้างหน้าก็ทำงานปกติครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนะครับ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ